สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำคั่วกลิ้งปลาดอลลี่นะครับ โอเค ส่วนประกอบนะครับ อย่างแรกก็มีพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ เห็นไหมเอ่ยพริกแกงคั่วกลิ้ง นี่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็ มี พริกกับใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ หมดแล้วเครื่องปรุงนะแล้วมีสเปรย์น้ำมัน นะครับโอเค วอร์มกระทะให้ร้อนนะฮะ <coughs> แล้วก็สเปรย์น้ำมันลงไปบางๆนะครับ ร้อนยังเอ่ยแล้วก็ใส่ นี้ลงไป พริกแกงคั่วกลิ้ง มันยังไม่ร้อนมาก เหมือนเดิมนะฮะใช้ไฟกลางๆ จะได้ไม่ไหม้ ก็ผัดให้พริกแกงมัน มีกลิ่นขึ้นมาก่อน นะครับ ใครชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะได้นะครับไม่เป็นไร ก็ดูส่วนประกอบแล้วกันนะครับ สำหรับเครื่องแกงถ้าเกิดใครใส่เกลือมาด้วยเยอะเนี่ยก็ต้องระวังนะไม่ให้มันเค็มมาก นะครับ โอเคทีนี้พอเริ่มมีกลิ่นแล้วผมขอใส่น้ำนิดนึงนะฮะ ให้มันแบบ คลุกคลิกหน่อย ก็คือให้เครื่องแกงมันเดือดสักนิดนึงนะ สุกหน่อย ไม่งั้นมันจะแบบขมๆเวลาแบบเรากินไป โอเคเสร็จแล้วนะฮะ <coughs> ใส่ปลาดอลลี่ เห็นไหม วันนี้ใช้ปลาดอลลี่นะครับ300 กรัมนะครับ วิธีการเตรียมก็ซื้อแบบ ที่มันเป็น อะไร frozen นะครับแช่แข็งมาก็ได้ นะแล้วก็ปล่อย ให้มันแบบละลายนะครับละลายในตู้เย็นนั่นแหละไม่ต้องไปแช่ช่อง freeze นะครับไม่ต้องไปแช่ช่องแช่แข็ง นะครับ คือ <coughs> ให้มันอยู่ช่อง ธรรมดาหรือว่าช่องใต้ช่อง freeze นะฮะ ก่อนให้มันแบบละลายเอาน้ำแข็งออกก่อนเพราะถ้าเกิดเรา ไม่เอาน้ำแข็งออกเนี่ย มันจะสุกยากคือข้างในอ่ะมันจะไม่สุก นะ ข้างนอกมันจะสุก กว่าข้างในจะสุกข้างนอกก็เละพอดีนะครับอันนี้เราอยากให้เป็น ชิ้นๆนะ ก็พลิกดูมันสุกง่ายนะแป๊บเดียวก็สุกแล้ว นี่สำหรับปลานี่ก็แคลอรี่จะน้อยมากๆเลยนะ นี่อ้างอิงจาก ฉลากของแพ็คปลาเลยนะฮะก็คือ100กรัมเนี่ยได้ประมาณ90แคลอรี่มั้ง เอ้ย40แคลอรี่วะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ใต้ description แล้วกันนะครับ ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ลืมไปแล้วนะแต่ว่าแคลอรี่น้อยกว่าไก่ เยอะมากเลยนะสำหรับปลาดอลลี่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกปลาทูน่าอะไรพวกนั้นแคลอรี่มันก็จะสูงเอ้ย โปรตีนแคลอรี่ก็สูงตามไปด้วยนะครับเพราะว่าโปรตีนมันเยอะกว่าเนาะโปรตีนก็ให้พลังงานด้วย โอเค เห็นไหมครับเนื้อมันจะเริ่มแบบเปลี่ยนสีจากตอนแรกมันเป็นใสๆ นะครับ พอปลาเริ่มจะสุกเนี่ยมันก็จะสีเปลี่ยนไปสีขุ่นๆแล้วก็ดูว่าไหนใสแล้วก็พลิกให้มันลงไปโดนกระทะนะครับ น้ำมันออกมาเยอะหน่อย โอเคนี่ก็พอสุกเกือบหมดแล้วเราก็ปรุงรส ด้วยน้ำปลานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ โซเดียมมันสูง ถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำก็เอาน้ำออกได้นะรินได้หรือว่าตอนแรกที่ผมใส่น้ำไปอยากให้เครื่องแกงมันได้นะแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดซอยกับพริกซอยลงไปนะครับ แล้วก็ ให้ใบมะกรูดกับพริกมันเปลี่ยนสีนะฮะ ก็ลดหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ แบ่งกินได้ประมาณ2มื้อก็จะกำลังดีนะครับหรือว่าใครที่แบบว่าตัวเล็กๆแคลอรี่น้อยๆต้องการแคลอรี่น้อยๆพลังงานน้อยๆก็ นะครับ สามารถแบ่งได้3มื้อนะครับแต่มันก็จะหิวเร็วหน่อยก็เหมาะสำหรับมื้อเย็นนะครับย่อยง่ายนะครับโปรตีนย่อยง่ายนะครับสำหรับปลาโอเคสำหรับคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ ให้ดู อันนี้ก็เป็น ดอลลี่ cooking นะครับ นะแคลอรี่เบาๆย่อยง่ายนะครับใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้อร่อยกับทุกมื้อนะครับแล้วก็ น้ำหนักไปในทิศทางที่ต้องการครับไปก่อนครับสวัสดีครับ